โอเคครับ ก็เป็นคณิตสาธิตนะครับเล่ม 2/5 ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเรื่องของพาราโบลาอยู่นะครับ ก็คือกราฟเส้นโค้งพาราโบลานะ วันก่อนเราก็เรียนไปแล้วนะครับว่าเป็นกราฟพาราโบลาเนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้าง ถ้าพาราโบลาให้สมการมาตรฐานมาที่เราเรียกว่าชื่อจริงอ่ะต้องบอกได้ว่า HK เท่าไหร่กราฟคว่ำกราฟหงาย แล้วเนื้อหาที่มีมาต่อจากนั้นก็คือ ถ้ามี HK มาให้มีจุดยอดมาให้มีจุดผ่านมาให้หาสมการยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นเนี่ยครูแป๊กจะมาเฉลยข้อโจทย์ที่ให้ไปทำในหน้าที่ 40 ก่อนนิดนึงนะครับลองเช็คดูว่าถูกหรือผิดนะครับ เช็คดูว่าถูกหรือผิดนะ ให้ชื่อจริงมา ให้ชื่อจริงมาถาม HK นะครับ HK ให้ดูตรงนี้จำได้ไหมนะฮะ H เครื่องหมายตรงข้าม K เครื่องหมายเดียวกันว้ายเขียนผิด K ต้องบวก4นะ K ต้องเครื่องหมายเดียวกัน H เครื่องหมายตรงข้ามนะครับตรงนี้ลองดูนะ ถ้าถูกก็ติ๊กถูกเลยนะครับ ถ้าไม่ถูกก็จดให้เรียบร้อยโอเคนะ อันนี้ก็ลองดูว่าถูกไหมนะครับ ก็พอสดูก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปครับไปดูการบ้านหน้า 41หน้า 41 นี่ดูสีถูกไหม สีน้ำเงินนะครับ ที่ให้ทำเองคือสีน้ำเงินนะครับลองพอสดูก่อนแล้วก็จดดูนะครับ โอเค ต่อมา เรื่องนี้จำได้ไหมหน้า 42 ให้ h ให้ k ให้จุดผ่านถามสมการทำยังไงนะครับ ไปทบทวนดูนะ ให้ h ให้ k ให้จุดผ่านหาสมการทำยังไงนะครับ ก็ต้องเอา h k x y ไปแทนค่า h k x y ไปแทนค่า หา a ออกมา พอได้ a ปั๊บเอา a กลับไปแทนในนี้ เอา a h k กลับไปแทนในนี้ แล้วก็ตอบเป็นสมการออกมานะครับ แล้วก็มีการบ้านให้ทำในหน้าที่ใส่ 4344 4344 นี่ครูแป๊กขออนุญาตถ้าใครอยากให้ตรวจนะครับ ส่งมาทางไลน์แล้วกันไลน์ส่วนตัวนะไม่ใช่ไลน์กลุ่ม มาแอดไลน์ส่วนตัวครูแป๊กแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาครูแป๊กจะตรวจผ่านโทรศัพท์ไปให้เลย มันมีโปรแกรมในการตรวจผ่านเขียนลงไปได้เลยนะครับ เพราะนั้นใครอยากให้ตรวจหน้า 40 43 หรือ 44 ก็ส่งมานะ โอเคครับ ต่อมาฮะดูเรื่องใหม่วันนี้ครับ สมการพาราโบลาแต่เป็นสมการชื่อเล่นครับ สมการไม่มาตรฐาน ถามว่าครูแป๊กแยกยังไงสมการมาตรฐานไม่มาตรฐาน สมการมาตรฐานเนี่ยจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ a วงเล็บ x ลบ h กำลังสองบวก k เป็นกำลังสองสมบูรณ์ แต่สมการที่ไม่มาตรฐานเนี่ยหรือสมการทั่วไปเนี่ยจะไม่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็คือมันจะกระจายออกมาแล้ว สมการไหนที่ไม่ใช่สมการมาตรฐานเนี่ยนะครับ หรือที่เราเรียกว่าสมการทั่วไปเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถจะบอกได้ว่า HK มีค่าเท่าไหร่ ตราบใดที่ไม่รู้วิธี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกต้องตรงนี้จดไปเลยนะครับ สิ่งที่ลูกจะต้องรู้ก็คือว่าถ้าสมการไม่เป็นกำลังสองสมบูรณ์พาราโบลาเนี่ยนะครับ จะหา HK ต้องทำตามขั้นตอนอย่างนี้ครับ h เนี่ยลูกต้องใช้สูตรที่ชื่อว่าลบ b ส่วน 2a b คือใครครับ b คือเลขที่ติดกับ x ลบ b คือเครื่องหมายตรงข้าม ลบ b 2a ก็คือ 2 เท่าของเลขหน้าสุดนะครับ ส่วนค่า a เนี่ยจะเป็นเอาไว้ตัวดูว่ากราฟคว่ำหรือหงายนะครับ ถ้า a เป็นบวกกราฟหงาย a เป็นลบกราฟคว่ำนะครับ ทีนี้พอลูกได้สูตรลบ b ส่วน 2a แล้วนะครับ ลูกก็จะหาค่า h ได้นะครับ พอลูกจะหาค่า k เนี่ยให้ลูกเอาค่า h ที่ได้เนี่ยแทนลงใน x แล้วหา y นะครับ ตามขั้นตอนนี้เลย ตรงนี้จดก่อนนะครับ จดก่อน เดี๋ยวคอย โอเคนะครับ พอจดเสร็จแล้วมาดูวิธีการใช้งานเลยแล้วกันนะเดี๋ยวทำให้ดู ทำให้แล้วแต่อธิบายให้ฟังนะครับ สมการแรกครับ y เท่ากับอะไร y เท่ากับลบ 3x กำลัง2ลบ 12x บวก 10 สมการหนึ่ง y เท่ากับ 4x กำลัง2บวก 8x บวก 15 a b c คืออะไรพี่แป๊กเลขเรียงตามลำดับเลยครับ a b c ตามลำดับเลย นี่ A นี่ B นี่ C เรียงเลยนี่ A B C นี่เรียงเลยโอเคไหมครับ พอได้ A B C มาแล้วนะครับ จะหา h ต้องใช้สูตรลบ b ส่วน 2 อะไร 2a h ครับ ลบ b ส่วน 2a ลบ b b คือใคร b คือลบ 12 2a a คือใคร a คือลบ 3 ลบชนลบเป็นบวก บวกตัดลบได้ลบ ลบ 3 ชิ้นคำตอบเป็นลบเหมือนเดิมนะครับ 12 หาร 6 2คูณ3ได้ 6 12 หาร 6 ได้ 2 แปลว่า h เป็น 2 หา k ทำไงพี่แป๊กเอาไอ้2ไอ้ h เป็นลบ2เนี่ย เอาไอ้ลบ2ที่ได้เนี่ยครับ กลับไปยัดในค่า x ตรงนี้ ไปแทนค่าในสมการตรงนี้ แล้วหา y ออกมานะครับ ลบ 3x กำลัง2 x ให้เปลี่ยนเป็นลบ2ใส่เข้าไป ลบ 12x ลบ2ใส่เข้าไป บวก 10 บวก 10 คิดเลขออกมาครับ ค่าที่ได้จะเป็นค่า k เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เป็นสมการไม่มาตรฐานหรือสมการทั่วไปพาราโบลาเนี่ยจะหา HK ต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีสมการอยู่ 2 แบบพาราโบลาเนี่ยสมการชื่อจริงคือสมการมาตรฐาน มี HK อยู่ในนั้นแล้วเป็นกำลังสองสมบูรณ์ กับสมการไม่มาตรฐานก็คือสมการทั่วไปนะครับ กระจายออกมาอย่างนี้จะหา HK ต้องใช้สูตรตามขั้นตอนพวกนี้นะครับ A B C เห็นไหมลบ B เนี่ยลบ B 2A 2A ตามสูตรนี้ คิดเลขออกมา เอาเลขที่ได้กลับไปแทนในสมการ แทนในค่า x แล้วคิดเลขออกมาใหม่ได้ค่า y 2 ตัวนี้จะเรียกว่า HK โอเคไหมครับจดไว้นะ จดไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองทำข้างล่างเป็นการบ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเฉลยนะ โอเคครับ ต่อไป หน้าที่ 46 ครับ 46 คืออะไรดูนี่ครับ 46 เป็นข้อสอบสาธิตปัตตานีข้อสอบสาธิตปัตตานีอยู่ข้อด้านล่างนะครับ แต่ว่าเอาทฤษฎีตรงนี้ก่อนดูนี่คืออะไรครับ อันนี้คือกราฟพาราโบลาครับ จุดตรงนี้เขาเรียกจุดยอด จะหาก็คือ HK จะหายังไงก็แล้วแต่ว่าโจทย์ให้สมการมาเป็นแบบไหน ถ้าให้สมการกำลังสองสมบูรณ์ก็ง่ายหน่อย ถ้าให้สมการธรรมดาแบบเมื่อกี้ก็ต้องใช้สูตรลบ b ส่วน 2a อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะนี่คือจุดยอด จุดนี้เขาเรียกจุดตัดแกน x ครับ จุดตัดแกน x จุดยอดตรงนี้เขาเรียกว่าจุดต่ำสุดหรือค่าต่ำสุด จุดต่ำสุด เส้นตรงที่ถูกผ่านตรงนี้เรียกแกนสมอะไร แกนสมมาตรครับ ทีนี้มันจะมีข้อสอบอยู่ประเภทหนึ่งครับ ถามความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ในภาพ ยกตัวอย่างเช่น ข้อ 1 y เท่ากับ 0 เมื่อไหร่ แปลเป็นภาษาคนว่าไงครับ y เท่ากับ 0 เมื่อไหร่ คำว่า y เท่ากับ 0 เนี่ยแปลว่าตัดแกน x ตรงไหนฮะตรงนี้กูแบ็กแปลภาษาคณิตศาสตร์เป็นภาษาพวกเราให้ คำว่า y เท่ากับ 0 เนี่ยแปลว่าตัดแกน x ตรงไหน นี่ฮะตัดแกน x ตรงนี้กับตรงนี้ก็ตอบตัด x ที่ลบ4และ x 3เพราะฉะนั้นคนที่ทำข้อนี้ได้คือต้องรู้ว่า y เท่ากับ 0 แปลว่าอะไร อ๋อ แปลว่าตัดแกน x ตรงไหน ต่อไปครับ y มากกว่า 0 เมื่อไหร่ คำว่า y มากกว่า 0 คือกราฟอยู่เหนือแกน x ฮะเพราะคำว่ามากกว่า 0 y มากกว่า 0 คืออยู่ด้านบน ด้านล่างเขาเรียก y น้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้นคำว่า y มากกว่า 0 เมื่อไหร่นะครับ เมื่อ x เป็นยังไง y มากกว่า0เมื่ออยู่เหนือแกน x ครับ เมื่อกราฟอยู่เหนือแกน x ซึ่งลูกสังเกตไหมว่ากราฟเนี่ยจะอยู่เหนือแกน x อยู่2ช่วง ช่วงแรกก็คือตั้งแต่เลข3ไปเรื่อยๆ กราฟจะอยู่เหนือแกน x หมดเลย อีกอันหนึ่งคือลบ4ไปเรื่อยๆ กราฟจะอยู่เหนือแกน x หมดเลย ส่วนตั้งแต่ลบ4มาถึง3เนี่ยเรียกว่าอยู่ใต้แกน x แต่ข้อ2เนี่ยต้องการกราฟอยู่เหนือแกน x เพราะคำว่า y มากกว่า0เนี่ยเรียกว่าเหนือแกน x เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ากราฟอยู่เหนือแกน x เมื่อไหร่ ก็ต้องตอบว่า3ไปเรื่อยๆกับลบ4ถอยหลังกลับไปเรื่อยๆ3ไปเรื่อยๆเรียกว่า x มากกว่า3ลบ4ถอยหลังไปเรื่อยๆเรียกว่า x น้อยกว่าลบ4โอเคไหมครับมันข้อนี้จะตอบว่า y มากกว่า0หรือเรียกว่าเหนือแกน x เนี่ยเมื่อ x เนี่ย3ไปเรื่อยๆ y เนี่ยลบ4ไปเรื่อยๆทางนู้นโอเคนะครับ ต่อมา y น้อยกว่า0เมื่อไหร่ y น้อยกว่า0แปลว่ากราฟอยู่ใต้แกน x เมื่อไหร่นี่ครับ ทั้งหมดนี้เรียกว่ากราฟใต้แกน x หมดเลย ตรงนี้ภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่า y น้อยกว่า0ถามว่า y น้อยกว่า0เมื่อไหร่ เมื่อ x อยู่ระหว่างนี้ฮะระหว่างลบ4กับ3โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจความหมายมันก่อนเนี่ยถึงจะตอบคำถามเขาได้นะครับ y เท่ากับ0แปลว่าตัดแกน x ตรงไหน y มากกว่า0แปลว่าอยู่เหนือแกน x เมื่อไหร่ y น้อยกว่า0แปลว่าอยู่ใต้แกน x เมื่อไหร่ โอเคไหมครับ โอเคนะเอาจดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูข้อสอบครับ ตรงนี้ผ่านนะครับมาดูข้อสอบ สอนเป็นคลิปเนี่ยอาจจะไม่สะใจเรื่องปริมาณนะครับ แต่มันดูได้เรื่อยๆ ดูได้เรื่อยๆ มีความตั้งใจดูค่อนข้างสูง แต่ถ้าครูแบ็กอัดชั่วโมงนึงครูแบ็กก็อัดได้2 ชั่วโมงก็อัดได้ แต่ครูแบ็กเห็นมามากนะครับ ลูกดูได้ไม่เกิน20 นาที สติแตกแล้วหลังจากนั้นนะครับ ที่สำคัญคือมันจะส่งผลกระทบกับความเข้าใจและการจดนะครับดูนี่เลยแล้วกัน เขาบอกว่าสมการที่ให้มาเนี่ย y มีค่าเป็นบวกเมื่อไหร่ นี่ไง ถามเคสนี้ฮะ ถามเคสนี้ฮะเป็นข้อสอบสาธิตนะ ข้อนี้ข้อสอบจริงนะถามเคสนี้ฮะเหนือแกน x เมื่อไหร่ แสดงว่าจะตอบได้ลูกต้องมีภาพแบบนี้ก่อนถูกไหม ซึ่งจะมีภาพแบบนี้ได้เนี่ยลูกต้องรู้ก่อนว่าตัดแกน x ตรงไหนถูกปะเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับ ลูกก็ต้องไปดูก่อนว่าตัดแกน x ตรงไหน ซึ่งตัดแกน x ตรงไหนเนี่ยให้ลูกแก้สมการแยก factor ครับ ถ้าอยากรู้ว่าตัดแกน x ตรงไหนเนี่ยจับสมการเท่ากับ0แล้วมาแยก factor แยก factor คืออะไรพี่แบ๊กคูณกันแล้วได้เท่าเดิมครับ หน้าคูณหน้าได้หน้า หลังคูณหลังได้หลัง คู่ใกล้กับคู่ไกลได้ตรงกลางนะครับ พอแยก factor เสร็จแล้วก็ย้ายข้างกลับมาลบ5เป็น5บวก3เป็นลบ3มีเลขข้างหน้าเอามาหารด้วย แสดงว่าตัดแกน x 2ที่ตัด5ครั้งหนึ่งลบ3ส่วน2ครั้งหนึ่ง ข้อนี้ถ้าโจทย์ถามว่า y เท่ากับ0เมื่อไหร่ตอบ5กับลบ3ส่วน2แต่โจทย์ไปถามว่า y มากกว่า0เมื่อไหร่แปลว่าอยู่เหนือแกน x เมื่อไหร่ ซึ่งอยู่เหนือแกน x เนี่ยมี2ช่วง ช่วงแรกคือ5ไปเรื่อยๆเรียกว่า x มากกว่า5อีกช่วงหนึ่งคือลบ3ส่วน2ไปเรื่อยๆเรียกว่า x น้อยกว่าลบ3ส่วน2เพราะมันไปทางนู้นมันจะน้อยกว่านะครับมาทางนี้มันจะมากกว่า แต่ถ้าโจทย์ถามว่า y น้อยกว่า0เมื่อไหร่ก็คือถามด้านล่างถ้าถามด้านล่างก็ตอบว่าอยู่ระหว่างนี้ถึงนี้ นะครับตัวนี้จดให้เรียบร้อยด้วย พอดแล้วจดไว้ก็ได้นะครับ โอเคต่อมา อีกอันหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้หลายๆคน คงเคยเห็นคำพูดพวกนี้บ่อย นะครับเดี๋ยว หลายๆคนคงเคยเห็นคำพูดพวกนี้บ่อยๆนะครับดูข้างบนก่อนนะครับ ผ่านจุด ข้อนี้พี่แป๊กพูดนอกเรื่องนิดนึงก็ไม่ได้นอกเรื่องมากนะครับ ข้อนี้เป็นสมการพาราโบลาที่เป็น สมการทั่วไป เพราะอะไรพี่แป๊กเพราะไม่เป็นกำลังสองสมบูรณ์เรียงตัวแบบ A B C อย่างนี้เรียกว่าพาราโบลาทั่วไป นะครับพาราโบลาทั่วไปในหา HK ต้องใช้สูตรลบ b ส่วน 2a แบบขั้นตอนเมื่อกี้ครับก่อนหน้านี้นะ แต่ข้อนี้โจทย์บอกว่าเนี่ยมันมีพาราโบลาลูกหนึ่งครับถามว่าพี่แป๊กรู้ได้ไงว่ามันคว่ำ ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกค่า a a ติดลบกราฟจะคว่ำ ตรงนี้เรียก HK จุดผ่านเรียก xy xy คือจุดผ่าน แต่ว่าข้อนี้เขาบอกจุดอะไรจุดผ่าน ลูกจำไว้นะคณิตศาสตร์เขาพูดกันติดปากเลยผ่านจุดเอาไปทำอะไร เอาไป เดี๋ยวมันตีเลยผ่านจุดเอาไปแทนค่าถูกต้องครับ คำว่าแทนค่าคือตัวหน้าแทน x ตัวหลังแทน y ผ่านจุดแทนค่าผ่านจุดแทนค่าโอเคไหมครับ เนี่ยตัวหน้าแทน x ตัวหลังแทน y แทนลงไป แทนเฉพาะ x กับ y นะ c ไม่ต้องบางคนบอกไม่แทนที่ c พี่แป๊กเขาหา c ลูกแทน c ทำแมวอะไรฮะ นะครับที่เหลือก็คิดเลขฮะ ลบ1กำลัง2ได้1คูณลบ4ได้ลบ4ลบ2คูณ2ลบ1คูณ2ได้ลบ2ก็คิดเลขมาได้4เป็น4สรุปข้อนี้ผ่านจุดแทนค่าจบนะครับ ต่อไปข้อข้างล่างครับ โอ้หาค่าสูงสุด ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดก็คือหา h กับหา k HK เขาเรียกจุดยอดนะลูกเขาเรียกจุดยอดจะเป็นสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับกราฟคว่ำหรือหงายนะครับเอาหา HK ก่อนแต่ข้อนี้ลูกสังเกตไหมสมการไม่ได้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะอย่างนี้เรียกสมการ AB อะไร ABC สมการ ABC จะหา h ต้องใช้สูตรลบ b ส่วน 2a ลบ b ส่วน 2a b คือใครนี่ b คือตัวกลางฮะ b คือ8มีลบด้านหน้าด้วย 2a a คือใคร a คือลบ2คิดเลขออกมาก้อนนี้ 2คูณ2ได้4 4หาร8ได้2ลบลบเป็นบวกได้ h เป็น2แปลว่าจุดยอดตรงนี้คือ2แต่ขอใช้แค่กราฟนี้นะจุดยอดตรงนี้เป็น2 x เป็น2 y เท่าไหร่เอา2กลับไปแทนค่าในสมการเอา2ไปแทนในนี้แทนในนี้แล้วคิดเลข ปึ๊บได้7แปลว่าจุดยอดคือ hk คือ2 7แปลว่าจุดตรงนี้คือ2 7โอเคไหมครับกราฟคว่ำกราฟคว่ำก็แปลว่าเป็นจุดสูงอะไรสูงสุด2 7แต่ห้ามตอบ2 7นะ โจทย์ไม่ได้ถามจุดสูงสุดโจทย์ถามค่าสูงสุด ถ้ามีคำว่าค่าเนี่ยตอบแต่ตัว y ครับ แต่ถ้าตอบแต่ x เขาเรียกแกนสมอะไรแกนสมมาตรถ้า x เท่ากับ2เนี่ยเรียกแกนสมมาตรถ้าค่าสูงสุดเรียก y เท่ากับ7เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า y เท่ากับ7นะครับอย่าตอบเป็นจุดสูงสุดนะ โอเคครับก็เท่านี้ก่อนเนาะโอเคครับ
โอ้โหแล้วทำได้ครับ สำคัญนะครับตอนนี้ เข้าไปเสิร์ฟครับ โอ้โห